Opportunities for trade and investment cooperation for all.
3 wellness สุขภาพ 4 คือการดูแลคนชรา
เหมืองก็ต้องไปใช้ของคนอื่นอยู่ดี
คุณด้านไหน Special Economic Zone เชียงแสนจะแข่งกับ Special Economic Zone สามเหลี่ยมทองคำยังไง
ของหนูเนี่ย silver ของหนูเนี่ยคือแบบว่า
ซ้ำไม่ได้ ลอกไม่ได้
ได้มาจากการ
ต้องหาจุดแกร่งให้เจอ
refine จากกระบวนการขัด
และ competitive แบบไหนที่เราได้เปรียบ
กระบวนการขัดคือหนึ่งในเก้ากระบวนการของการผลิตเครื่องเงิน
ถ้าเผื่อว่า พม่าลาวเขมรเวียดนามแรงงานถูกกว่าเราเราแข่งแรงงานไม่ไหวครับค่าแรง
ดังนั้นเนี่ย สินค้าที่ว่าเป็นลวดเป็นเส้นลวด
เราอาจจะขอยืม
ธรรมดาที่เรามารังสรรค์ร่วมกับธรรมชาติในการออกแบบอะค่ะพี่หนุ่ย
แรงงานเขาราคาถูก มาในอุตสาหกรรมบางด้านที่ เน้นแรงงานขึ้นต้นได้บ้าง
เนี่ยนี่ก็คือเป็นเรื่องของการรักธรรมชาติแม้แต่เรื่องของหินพลอยที่เรา
แต่ต้องเน้นตัวแกร่งของเราที่เก่งกว่าเขาส่งออกได้
คัดเลือกมานี่ก็คือเป็นหินพลอยที่เขาไม่ได้ใช้
แต่กับปัญหาคือ เราจะทำยังไงเพราะภาคเหนืออยู่ไกล EEC มากจุดนี้เราอยู่ EEC
คือไร้ค่าเดียวดายหลังจากที่เราไปถลุงภูเขาเผาป่ามาแล้วแล้วก็ทิ้ง
เราจะทำยังไงให้ภาคเหนือมาโยงกับ EEC ทางอ้อม
พวกนี้ไว้เกลื่อนกลาด เชียงรายเมืองศิลปะซอฟต์พาวเวอร์เรื่องศิลปะเราใช้ศิลปะร่วมกับธรรมชาติในการออกแบบ
เพื่อจะทำให้เราเองไปได้ตรงนี้คือ comparative advantage ของเราต้องกับพื้นที่รถไฟ นะครับที่ไม่จอดกับพื้นที่หรือไม่ผ่าน
จาก070
เชื่อมโลจิสติกการขนส่ง multimodal ไร้รอยต่อ
เป็นเงินจริงเปล่าเขา
พัฒนาช่อง
อันนี้อธิบายทางสปป.ลาว
โดยในช่วงแรกนี้ค่ะ เชิญทุกท่านรับฟังปาฐกถาพิเศษในหัวข้อภาพรวมการค้าการลงทุนในปัจจุบัน GMS AEC BIMSTEC โดยท่านศาสตราจารย์ ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ประธานสถาบันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศผ่านระบบ
ผู้ชมที่อยู่ทางจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ผมได้รับเชิญให้มาปาฐกถาพิเศษ หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องการค้าความสัมพันธ์ในการค้าการลงทุนมือของ 6 ประเทศนะครับ คือไทยพม่า ลาว กัมพูชา เวียดนาม จีน เวียดนามนะครับ ทีนี้มูลค่าการค้าตัวเลขทั้งหมดที่ปรากฏเกิดขึ้นเนี่ยก็ อยู่ในเรนจ์ เข้าคงที่นะครับ ประมาณสามการค้าผ่านแดนไปจีนที่เลยออกไปแล้วก็เวียดนามนั้นนำเข้าเนี่ยกับ GMS ถ้าแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มลาวเมียนมาแตกต่างกันนะครับ สินค้าที่เราส่งออกไปลาว พวกเทปแม่เหล็กจานแม่เหล็กเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องรับวิทยุโทรศัพท์บริษัทยักษ์ใหญ่มีจำนวนน้อยแต่ก็มีสัดส่วนเปอร์เซ็นต์มันก็มีส่วน overlapping หรือทับซ้อนกันอยู่สภาพรวมภาพรวมเป็นยังไง AEC เนี่ยที่พูดกันก็มี10ชาติอย่างที่พูดไปแล้วคือ และก็มีพลวัตปรับตัวได้เร็วปรับตัวได้ดี มีบรรยากาศโรแมนติกได้ผมทำรายละเอียดผมเล่าได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงกันนะครับเชื่อมเส้นทางท่องเที่ยววงแหวนความสุขหลวงพระบางน่านแพร่พะเยาเชียงรายหลวงพระบางว่าก็รู้จักกันนะครับท่านผมจำได้ท่านเคยมา
ชุมสัมมนาร่วมภาครัฐและภาคเอกชนภาคเหนือของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวเมียนมา
ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ท่านพุทธิพงศ์ศิริมาศมากล่าวต้อนรับทุกท่านในวันนี้ จังหวัดเชียงรายมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภาคเหนือ เลือกจังหวัดเชียงราย
และที่สำคัญในการสัมมนาในครั้งนี้ก็คือผู้ประกอบการทั้ง 17 จังหวัดภาคเหนือนะคะที่ ให้เกียรติมาร่วมงานรวมทั้ง สื่อมวลชนทุกท่านด้วยค่ะ
ในนามกระทรวงพาณิชย์ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประชุมสัมมนาร่วมภาครัฐและเอกชนภาคเหนือของประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ในโครงการการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชายแดนภาคเหนือ Northern Border Economic Acceleration 2024 ในวันนี้
นุรัตน์ อินทร์ Senior President of the Chiang Rai Chamber of Commerce. Miss Nang Puang Pan, Representative from the Laos People Democratic Republic. ต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ นั่นคือลาวหรือว่าเมียนมานั่นเองค่ะ
อำเภอแม่สายนะครับรวมไปถึงแม่สอดนะครับจังหวัดตากด้วยนะครับ สำหรับจังหวัดเชียงรายของเราครับโดยเฉพาะอำเภอแม่สายที่เป็นพื้นที่
หลากหลายหน่วยองค์กรไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือว่าภาครัฐก็ตาม รวมไปถึงเราได้ความ
ประกอบการแล้วก็สื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ หัวข้อที่ผมได้รับโจทย์มานะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจนะเราจะลองดูซิว่ามันจะเป็นโอกาสของผู้ประกอบการของเราได้มากน้อยขนาดไหน ในกรอบนะของบริบทของเราเรียกว่าการเปิดเสรีหรือการค้าของเรา ถ้าเรามองย้อนกลับไปตั้ง40